ข้าพเจ้าขอจมาทานซึ่งพระกรรมฐานขอขวิกะสมาธิสติและอัญญาจงบางเกิดขึ้นในขันธะสันดานควาข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ ที่อัตภาพร่างกายทำความรู้สึกตัวทุกร้อมในอัตภาพร่างกายตลอดจนถึงความรู้สึกนึกคิดในเรื่องราวต่างๆด้วยความไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิ